สั่งเหล้าจ้ะ ไอ้ตัวนี้คือใบตัวเต้ที่อ้ายเขาไปแล้วจ้ะ
โอเคครับมันเป็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขาก็เอาเอามาคือมันแยกแยกให้อยู่แล้วครับ มันแยกไปที่
เจ้า
จับตัวอย่าง
เอาไป
ห้องไหนพี่ ขออนุญาตนะครับผมเจ้าที่ฝ่ายปกครอง
เปิดเปิด เปิด อ้าวขออนุญาตนะครับ
เรียนนะเรียนเหรอ เรียนอยู่เหรอที่ไหนอ่ะ ฮะในเมืองนู้นเหรอ อ๋อปิดเทอม สาขา
ไม่ต้องไปจะเที่ยว กินอยู่ในบ้านเลยเหรอมันผิดกฎหมาย ครับ ต่ำกว่ายี่สิบอ่ะ
นะครับผมขออนุญาตแจ้งสิทธิ์นะครับอ่า พี่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือบ่ให้การก็ได้นะครับถ้าคำให้การเนี่ยอาจจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีนะครับมีสิทธิ์นะครับที่จะพบหรือว่าปรึกษาบุคคลที่จะเป็นทนาย ครับหรือว่าบุคคลที่อ่าที่นะครับไว้วางใจถ้าถึงการจับกุมในครั้งนี้นะครับโดยบ่เป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับเนาะ ผมแจ้งสิทธิ์เบื้องต้นแล้วในลำดับต่อไปนะครับผมจะเชิญตัวพี่นะครับไปที่ที่ว่าการอำเภอแม่จันนะครับเพื่อไปทำบันทึกจับกุมนะครับแล้วก็จะส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่จันดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับในส่วนของน้อง